กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวีแฟมิลี่
มาแล้วคู่สุดท้ายของเราจะอ้วนหรือจะแอม
ตาม 15 คะแนน
เหนื่อยไหม
กังวลไหมกังวลไหม
ไม่กังวลค่ะ ก็ทำให้เต็มที่ทำให้เหมือนกับที่เราซ้อมมาเพื่อกองเชียร์ค่ะ
ทำเต็มที่เนาะ ดีมากดีมากเลยดีมากเลย ไอเราอะนำอยู่
เป็นผู้สูงอายุด้วย
เรานำอยู่โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวคุยกับตัวแทนก่อนนะฮะนายกเทศมนตรีตำบลหนองเสาเล้านะฮะคุณไพฑูรย์คำภูเขียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ตั้งใจไว้ว่าจะเอาไปปรับปรุงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลหนองสะล้อครับผม
นะพี่นะคิดว่าได้ไหมเรา
ก็น่าจะได้ครับ
นะ
ฝั่งนนทบุรีครับคุยกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำโพครับคุณสุรศักดิ์จาดบุญนาคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ไปพัฒนาศูนย์ผู้สูงอายุครับสร้างเป็นอาคารต่างหากครับ
อ๋อจะสร้างอาคารใหม่อีกอาคารหนึ่ง
โอเคโอเคได้เหมือนลูกยิมอะไปทำเหมือนเป็น
นะฮะเอาใจช่วย เป็นโรงยิมให้คนแก่ได้ออกแรงนะฮะเอาใครร้องก่อนคะ
ใช่
หนูค่ะ
อ้
หนูร้องเพลงอะไรหนูร้องเพลงอะไร
วเตรียมลาย
ร้องเพลงอื้อหือหล่อจังค่ะ
อ้ว
แอมล่ะคะ
หางเครื่องสามช่าค่ะ
โอ้นี่สองคนนี้เพลงประกวดทั้งคู่เลยนะเพลงยอดนิยมประกวด
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อม หล่อจัง
ขอเสียงคนหล่อได้แล้ว เชื่อ หล่อจัง อาหา หล่อจริง นี่ใครหน้านิ่งเป็นบ้า นี่แค่มองสบตา ห่างกันตั้งสี่วา อาหาใจหายวาบ เท่จริง บึกบึน หน้ายืนคล้องแขนขนาบดูท่าทางสุภาพโสดใช่ไหมอยากทราบ งาบเสียดีไหมเรา วงแขนกล้ำเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาเบาหน้ากระซิกเบียดกายกระแส ระวังมือแม่ไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย หล่อจัง อาหา มาดแมนนี่แฟนของใครกันเอ่ยถ้าพองามสามเชยโจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกยคุยด้วยทั้งคืน เชื่อ วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาเบาหน้ากระซิกเบียดกายกระแส แล้ววางมือแม่ไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย หล่อจัง อาหา มาดแมน นี่แฟนของใครกันเอ่ย ถ้าพองามสามเชย โจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกยคุยด้วยทั้งคืน หล่อจัง อาหา หล่อจริง หล่อจัง อาหา หล่อจริง
ได้ยินเสียงบรรเลงดนตรีเหมือนกระดีได้ฝน เหล่าหางเครื่องยกพลขึ้นเวทีต่างระรีเริงราหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มชะไมชายตาหมดทำง่อยเหงาเดี๋ยวเจ้าภาพเขาว่า โยกซ้ายโยกขวารอบนี้สามชาเข้ามารวมวง เพลงลูกทุ่งมันมาเต้นกันให้สนั่นเวที เสียงชิงชาบกลองตีอกแตกตายถ้าไม่ได้ขึ้นมาใจฉันเกินร้อยไม่ต้องคอยเวลาใครเก่งกว่าฉันมาวัดกันดีกว่า โยกซ้ายโยกขวาหางเครื่องสามชาถ้ามาต้อง มัน อกหักมาแทบพังช่างเธอเราจะมัวเศร้าทำไม เบื่อหน้าคนหลายใจตัดเยื่อใยอย่าไปเสียเวลาถ้ายังไม่หายย้ายสะโพกเข้ามา ห่างเครื่องรอรับและคอยซับน้ำตา โยกซ้ายโยกขวาห่างเครื่องสามชาเข้าตากรรมการ เมื่อเกิดมาเต้นกินรำกินก็ต้องดิ้นกันไป เสียงไม่หวานสดใส เหมือนไก่ขันใครจะปั้นทำยาหากเรื่องบุญน้อยนี้ยั คอยเมตตา มาไล่เน็บแบงซับแดงก็ลำค่าหุยหา หุยหารอบนี้ดูท่าเวทีจะพัง
โอ้ย
โอ้โห
เล่นกับมืออาชีพกันเลยอ่ะกรรมการต้องวิพากษ์วิจารณ์ก่อนนะ
อุ้ยตาย นะ คุณอ้วนฟังทั้งคู่แล้วเป็นไงฮะ
ฮะ
ครับอื้อหือหล่อจังเนี่ย
เออหล่อจัง
สนุกดีแต่ทางเนี้ยผมฟังแล้วมันเหมือนแบบperformance
ฮะ
ดี
อ๋อ
มีมืออาชีพ
การแสดงเขาอะว่างั้นเถอะ
การแสดงเสียงมีมิติ
อ๋อทางนู้นใช่ไหมดีทั้งคู่แต่ฝั่งนู้นรู้สึกการชอบการแสดง
ครับผมครับ ดีทั้งคู่
ชอบการแสดงด้วย
ไงชอบการแสดง
ของคุณอ้วเขาได้เปรียบ
ขอนแก่น
นะครับ
นำมา15 แล้วอ่ะ
15 คะแนนนะครับ คือเพลงของคุณอ้วคือจริงๆ
ฮะ
น่าจะ ใส่อารมณ์ได้มากกว่านี้ ใส่จริตจักร้านได้มากกว่านี้ ส่วนคุณแอมออกมาในเสียงสะดุดหูเลยครับ
อ๋อ
กลมกล่อมน่าฟังมาก ผมชอบตอนรำหมูรำอ่อนช้อยมาก 15 คะแนนอาจจะดูเป็นรองตอนเริ่มต้น
ชอบตอนลำ
แต่ว่าจบแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่แน่เอาเว้ย
ออกได้ 15 แล้วนะครับ
เอาเว้ย
นะครับ
คือวันนี้ตั๊กจะบอกว่าตั๊กรักทั้งสองท่านเลยนะ รักทั้งสองคนเลยไม่ว่าจะเป็นน้องอ้วนหรือว่าน้องแอมนะคะ เพราะว่าเสียงดีทั้งคู่และสวยทั้งคู่เก่งทั้งคู่
ฮะ ครับ
ทีนี้เนี่ยด้วยความที่น้องอ้วนอาจจะเจอแรงกดดันเพราะร้องคนแรกก็ออกจะมาตื่นเต้น
ครับ
จับในน้ำเสียงของน้องมีสั่นๆน้องร้องเร่งจังหวะมากเลย แล้วก็ขึ้นมาในเพี้ยนเลยนะฮะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยคือขึ้นมาเพี้ยนสูงเลยนะฮะร้องไปตั้งแต่ต้นยันจบเพลงเนี่ยรู้เลยว่าน้องตื่นเต้น
โอ้
อันนี้จับได้เลย
ยังตื่นเต้นอยู่
ทีนี้ไอ้แอมต่อไงแอมต่อไงแอมรู้แล้วเห็นเพื่อนก่อนแล้วว่าเป็นยังไงไงตัวเองไม่มีความกดดัน
แอมหรือแอม
แอม
แอมคุณชื่อเพี้ยนสูงต้องแอม
ไม่ต้องการเรียกเหมือนใครเข้าใจป่ะ
โอเคอันนี้เราไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยว
พี่อยากจะบอกว่าบางครั้งในการเลือกเพลงมาเนี่ยบางครั้งนะเพลงดีอาจจะไม่เด่นก็เป็นได้หรือเพลงเด่นอาจจะไม่โดนก็เป็นไปได้
อ๋อเหรอ
หล่อจังเลยเป็นเพลงเด่นไหมเด่นแต่อาจจะไม่โดนกับตัวน้องอ้วพี่ฝากไว้แล้วกันนะคะวันนี้เป็นแบบว่าเป็นอะไรอะเป็นกำลังใจให้หนูทั้งคู่ไปกันแล้วกันนะ
ฮะ เรื่องการเลือกเพลงนะฮะ
วันนี้จะมีใครแพ้ก็อย่าเสียใจนะอะไรเงี้ย
เพราะว่า
สักวันหนึ่งหนูก็จะชินไปเองนะ อย่าเสียใจนะลูก
โอ้
ก็คือน้องอ้วนนะฮะ
น้องอ้วขอนแก่น อื้อหือหล่อจัง
พี่ไม่รู้สึกว่าน้องตื่นเต้นนะพี่รู้สึกว่าหนูมั่นใจดีพี่ว่าหนูดูมั่นใจมากๆพี่เห็นแล้วหนูมั่นใจ
เน่ คิดของตรงข้ามคิดตรงข้าม นี่แล้วแต่กรรมการเลยนะฮะ
นะฮะส่วนหน้าตาท่าทางไฉไลมากๆแล้วก็น้ำเสียงของหนูเป็นน้ำเสียงที่ทะลวงไส้ ส่วนน้องแอมนะฮะดูมุ่งมั่นมากๆวันนี้ ส่วนน้ำเสียงเขาทะลวงไส้ของหนูทะลวงถุงน้ำดีมาก
ยิ่งกว่าไส้
ยิ่งกว่าไส้พอๆกัน
พอๆกัน
วันนี้เป็นรอบสองแล้วเพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะก็อาจจะต้องมีคนผิดหวังบ้างหรือมีคนสมหวังแต่ขอบอกเลยว่าคนเราผิดหวังมันก็เหมือนการที่ถูกกระทำเป็นแผลนิดๆหน่อยๆแต่เขาบอกว่า
มีแผลคนมีแผล
ผู้ไม่มีแผลเป็นผู้ที่ไม่มีประสบการณ์
นั่น
เชาะนางบ่อแผลเป็นเชาะนางบ่อประสบกัง มันเป็นคำยาก มันเป็นคำยาก
อ่ะพี่ภู
เห็นด้วยกับตั๊ก
เห็นด้วยกับตั๊ก
เพลงนี้อาจจะไม่เหมาะกับน้องอ้ว
หล่อจังใช่ไหม
คือหล่อจังมันต้องแบบมันต้องหน้ากลุ้มกลิ่มหน่อย
ก้มกลุ่มกลิ่มกว่านี้
ของเขาไม่ค่อยแต่เสียงดีนะฮะเสียงดีร้องดีแล้วก็เน้นเรื่องการร้องมากไปทำให้อารมณ์มัน monotone ประดิษฐ์เสียงให้มันสมบูรณ์หมดนะฮะลีลายังไม่ค่อยพริ้วด้วย
โอเค
ส่วนน้องแอมทำให้ผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวใหญ่ที่อ่อนโยน
นี่
ก็กลุ้มกลิ่ม
กลุ้มกลิ่มมีกลุ้มกลิ่ม
แล้วก็การร้องพริ้วดีกรูฟของการร้องก็ดีเต้นดีมีเสน่ห์เอาเป็นว่าผมเปลี่ยนใจชักจะชอบผู้หญิงตัวใหญ่แล้วครับ
ที่สำคัญนะฮะ15 คะแนนนี้จะมีความหมายต่อขอนแก่นหรือไม่
แต่ความรู้สึกตอนนี้นะครับดูไม่ออกแล้วว่าใครจะชนะเพราะฟังจากคอมเมนต์แล้ว
ชมก็มี
15เอาอยู่ไหม ไม่แน่ว่าจะไล่ทันด้วยหรือเปล่าเช่นกันช่วงหน้ากลับมาดูผลกันครับ
สนับสนุนโดยศูนย์บริการรถยนต์ B-Quik 7-Eleven เครื่องสำอางมาร์คอัพ โรซ่าพร้อม ลอรีเอ Soft and Safe กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ